สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแฟลชประกายแสง UR นะครับผมที่ผมซูมไปตอนต้นเดือนนะครับผมแล้วก็จะมารวดรีวิวอาวุธสามดาวของเจ้าแฟลช UR ด้วยนะครับผมว่าพอแฟลชมีอาวุธสามดาวเนี่ยมันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่เจ็ดของเดือน อ่าเดือนธันวาคมนะครับก็เป็นวันที่อาวุธสามดาวของแฟลชเข้าแล้วนะนี่นะครับผมเดี๋ยวดู <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไหนวะ อ่านี่นะครับผมนี่อาวุธของแฟลชประกายแสง UR เข้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าแฟลช UR เนี่ยมันได้อาวุธสามดาวไปแล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill มันก่อนเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะครับผมไป ก็สำหรับผมก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะเนี่ย ก็คือไม่ได้ต่างจากเดิมมากก็คือมีรูปดาวขึ้นอยู่บนฟ้าแล้วก็ลงมาแล้วก็ตอนฉากจบก็มีรูปแฟลชเฉยๆนะครับผมก็เอฟเฟกต์ skill มันก็ไม่ได้สวยอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะสำหรับแฟลชนะ ก็แต่เดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนอัพกันดีกว่านะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเราไปสุ่มก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดู skill ตอนก่อนอัพนะครับผมไปเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามันไม่ได้สุ่มอ่ะมันคือการมันคือการแบบเออมันคือมันไม่ได้สุ่มอ่ะคือมันไม่มีทางได้ก่อนแน่นอนอ่ะ <laughs> นะคือมันการันตีแหละต้องแปดสิบครั้งนะครับผม ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดนะครับผมแล้วก็ครั้งที่แปดเรียบร้อยได้อาวุธสามดาวมันมาแล้วนะครับผม <coughs> ปึ๊บ ปึ๊บ เอามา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 เออนั่นแหละ นี่นะครับผมหูกระต่ายดาวนะของแฟดประกายแสงนะครับผมก็ชื่อดูน่ารักจังเลยนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้แฟดผมนะครับก็ปั้นได้พลังยี่สิบสองล้านหก แสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะครับผมอ่าก็พลังก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอืมนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดู นี่ก่อนเลยดีกว่านะครับผม นี่นะ ก่อนอัพ skill นะครับผมเดี๋ยวหนึ่งผมลืมไปไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นานก็ก่อนที่จะอัพเป็นผู้สามดาวนะครับผมก็จะโจมตีต่อเนื่องสองครั้งต่อเป้าหมายทั้งหมดนะครับผมสร้าง damage จาก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็แต้มการโจมตีครั้งสุดท้ายมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายแบบสุ่มสามตัวตีชำนาญบวกขยี้สามรอบนะครับผมมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ เป้าหมายแบบสุ่มนะครับผมติดพิการนะครับผมสามตัวนะสองรอบนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตอนอัพเป็นผู้สามดาวแล้วกันนะครับผมก็ damage ที่สร้างได้ก็คือ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็การที่แบบทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามมีโอกาสติดบวกขยี้เนี่ยก็คือสามตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับผม อ่านะครับผมก็หลังจากที่เราอัปเกรดไปสามดาวนะครับผมก็จะเป็นโจมตีต่อเนื่องสองครั้งต่อเป้าหมายทั้งหมดนะครับผมสร้าง damage จากแปดร้อยนะครับผมเป็น หนึ่งพัน นะครับผมตอนนี้เป็น หนึ่งพัน แล้วนะแล้วก็แต้มการโจมตีครั้งสุดท้ายมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับผมแต่ทำให้ เป้าหมายทั้งหมด ชำนาญบวกขยี้สามรอบมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เป้าหมายทั้งหมดติดชำนาญสองพิการ อ๋อก็คือจากตอนแรกเป้าหมายสามตัวติดบวกขยี้นะครับผมแต่พออัพเป็นวุฒิสามดาวปุ๊บเนี่ยก็คือเป้าหมายทุกคนเลยติดบวกขยี้นะครับผมนะส่วนไอ้ทำให้เป้าหมายติดชำนาญพิเศษพิการสองรอบก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะก็นี่นะครับผมก็คือการอัพมานะก็เห็นหลายๆคนบอกว่าถ้าแฟดเนี่ยมีวุฒิสามดาวจะเก่งขึ้นมากเลยนะครับผมก็ ผมก็ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราไปอัพแล้วก็ไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมไป ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูแป๊บว่าผมอัพเลยได้บ้างหลังจากที่ผมอัพมันขึ้น อันนี้อ๋อเดี๋ยวผมอัพอันนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอัพนอกรอบนะครับผมก็ตอนนี้แฟดผมพลังยี่สิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่นหกพันสามสิบหกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูของที่เราปั้นกันว่าแฟดปั้นอะไรไปบ้างนะครับผมจะพูดแบบรวดเร็วเลยนะเพราะเดี๋ยวคลิปมันนานนะครับผมก็ใส่เป็นสมาธิจุดฝึกนะครับผม <laughs> พูดมั่วละ limit ที่ยี่สิบสี่นะครับผมปลดขีดก็ยังไม่ห้าดาวนะครับผมแต่เหลืออีกสี่ช่องก็จะห้าดาวแล้วนะครับผมปลุกตื่นก็สี่ดาวม่วงนะครับผมประวัติก็อันนี้ประมาณนี้นะครับผมทักษะก็เปิดทุกหน้าแล้วนะครับผมแล้วก็อัพเต็มทั้งเกือบทั้งสองหน้าแล้วหน้าแรกเต็มแล้วแต่หน้าสองยังไม่เต็มนะครับผมเหลือแค่สองอันนี้นะอืมก็ใส่เป็นแผ่นแทงทะลุเลเวลเจ็ด สองแผ่นนะครับผมแล้วก็แผ่นทักษะห้าวหาญเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมส่วนหน้าที่สองนะครับผมก็จะใส่เป็นแผ่นแทงทะลุเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมแล้วก็แผ่นห้าวหาญนะครับผมอีกสองแผ่นนะครับผมซึ่งแผ่นห้าวหาญเนี่ยมันคือแผ่นไล่โจมตีนะครับผมก็คือทำให้ damage ไล่โจมตีเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมผมก็เลยใส่มาเลยสามแผ่นนะครับส่วนการ์ดนะครับผมก็ตาเฉพาะดับ เอส ก็เป็นสี่ดาวอาวุธก็สามดาวอุปกรณ์ก็เป็นเซตพลังไฟ ห้าดาวนะครับผมซึ่งผมขอถามผู้คนหน่อยนะครับว่าแฟตเนี่ยควรใส่เป็นเซตพลังไฟหรือเป็นเซตจักรกลนะครับผมอันนี้ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอยากรู้นะครับผมว่าระหว่างเซตจักรกลกับเซตพลังไฟเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผมก็ใครที่รู้ก็บอกผมได้นะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะได้แบบอาจจะไม่ได้ถ้ามันต้องใช้เซตจักรกลเนี่ยผมก็อาจจะไปย่อยแล้วก็เปลี่ยนเซตเป็นเซตจักรกลแทนพลังไฟนะครับผมก็ตอนนี้ก็พลัง พลังวะก็ตอนนี้ก็ห้าดาวทุกชิ้นเลยนะครับผมอืมห้าดาวทุกชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลยนะเออแล้วก็การ์ด buff นะครับผมก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับผมทั้งสามชิ้นเลยนะก็การ์ด buff แรกก็จะมีโบนัส speed สองแถวป้องกันหนึ่งแถวเพราะพลังโจมตีอีกสองแถวนะครับผมนะแล้วก็ orb ด้านล่างก็ตามไปเลยนะครับผม orb เอฟเฟกต์ปักแต่งอ่ะอืมนั่นแหละส่วนการ์ด buff อาวุธนะครับผมก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็มีอัตราคีทั้งหมดสามแถว เอช พี หนึ่งแถวโจมตีหนึ่งแถวนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเอฟเฟกต์ปรับแต่งก็จะมีโจมตีโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกสองแถวแล้วก็โจมตีธรรมดาหนึ่งแถวนะครับผมส่วนต่อมาก็เป็นการ์ดระดับ S นะครับผมก็อัตรา damage สามแถวนะครับผมพลัง เอช พี หนึ่งแถวพลังโจมตีหนึ่งแถวแล้วก็มีโบนัสโจมตีไอ้ด้านล่างอ่ะอีกสองแถวแล้วก็โจมตีธรรมดาหนึ่งแถวแล้วก็โบนัสป้องกันอีกหนึ่งแถวนะครับผมก็จะรีบรีวิวประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่ม พี วี พี กันเลยดีกว่าซึ่งเราก็จะไป พี วี พี กันใน โอเคศึกดวลและที่สิ้นสุดนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บอือหือดูซิว่ามีใครน่าสู้บ้าง คนนี้ร้อยห้าสิบล้าน อ้าว คนนี้ร้อยสิบสี่ล้าน <coughs> ไม่มีแฟตแต่มีเจนอต คนนี้ร้อยห้าสิบล้านเหมือนกัน แต่ไม่ได้ใช้คอโบลอสว่ะ สู้กับใครดี เออ มาสู้คนนี้แล้วกันมา ร้อยห้าสิบล้านนะครับผม พลังผมร้อยสิบสองล้านนะ เขาร้อยห้าสิบล้านนะครับผม ก็แฟดผมก็เปิดก่อนนะครับผม อ่า เพราะว่าแฟดผม part สองนะ แต่โซนิกผมก็ได้เปิดก่อนเหมือนกัน แฟดผมออกไป ulti ก่อนเลยนะครับผม ไม่รู้แฟดเขา part สองหรือเปล่านะครับผม เข้าไป ulti ก่อนหนึ่งทีร้อยสิบเจ็ดล้าน damage นะครับผมสำหรับ damage การไล่โจมตีดอกแรกนะครับผม เกลวินเขาเตะ stun มา แต่ก็ไม่ติด stun นะครับผม จากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีมาจากผล passive ของคิงนะครับผม อาวุธสามดาวเหมือนกันนี่สองร้อยยี่สิบสองล้าน damage นะครับผมโคตรแรงนะครับ จากนั้นคิงเขาก็ buff เพื่อนมานะครับผมฮิวเลือดให้เพื่อนแล้วก็ buff กระหน่ำสีแดงให้กับเพื่อนในทีมนะครับจากนั้นก็แฟดผมก็ไล่โจมตีไปปั๊บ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 มานี่คือผลไล่โจมตีนะครับผมสองล้าน damage นะจากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีมาเหมือนกันเพราะว่า มันขัด ulti กันนะครับผมสำหรับไอ้ passive ของแฟดนะก็คือแบบมันไม่มีการโดนโดนบล็อกการไล่โจมตีกันอะเออแต่คนอื่นโดนนะแต่ตัวมันเองไม่โดนนะครับผมแล้วก็โซนิกผมก็เข้าไป buff speed ก่อนนะครับว่า speed โซนิกผมไวกว่าเขานั่นเองนะครับผม ปั๊บปั๊บแฟดผมได้ออก ulti อีกหนึ่งครั้งจากผล passive ของคิงนะครับผมแต่ได้ออกแค่ตัวเดียวนะครับผมร้อยแปดสิบห้าล้าน damage จะไปนอนๆนะครับผมสำหรับ damage อันรุนแรงนะครับคิงผมก็เข้ามา heal แล้วก็เข้ามา buff กระหน่ำสีแดงให้กับเพื่อนในทีมนะครับผมป๊าบเข้าไปหนึ่งทีจากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีมานะครับปั๊บปั๊บป๊าบสองร้อยล้าน damage นะครับผม มันก็แฟดผมก็เข้าไป ulti ด้วยมีกระหน่ำสีแดงนะครับผมอาวุธสามดาวเข้าไปหนึ่งทีสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน damage นะครับผมโอ้โหแล้วเขาติดโล่ไปเรียบร้อยจากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีกลับมาป๊าบสองร้อยแปดสิบหกล้าน damage ฝั่งผมก็ติดโล่กันเป็นระนาวเลยนะครับผมจากนั้นก็โบแล้วเขาก็ขึ้นยิงมาหนึ่งรอบนะครับผมร้อยยี่สิบร้อยสามสิบล้าน damage นะครับผมฝั่งผมติดโล่กันหมดเลยจากนั้นก็ซุยเขาก็ขึ้นเตะ หนึ่งครั้งนะครับผม โอเคไม่ได้ผลในการไล่โจมตีนะเพราะโดนบล็อกนะครับผมจากนั้นแฟดเขาก็ไล่โจมตีมาหนึ่งครั้งทีมผมก็ติดโล่กันทั้งหมดหกตัวเลยคิงผมตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็โบโลผมก็ยิงไปหนึ่งทีร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน damage นะครับผมฝั่งตรงข้ามยังไม่มีใครตายเลยนะครับผมจากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอ้โซนิกผมตายไปที่เรียบร้อยตอนนี้ทีมผมเหลือสี่ตัวนะครับจากนั้นก็คิงเขาก็มาฮิวอีกหนึ่งรอบปุ๊บ จากนั้นก็แฟดผมก็ไล่โจมตีนะครับผมมาดูซิว่าแฟดผมจะแบกตัวเดียวได้ป่ะสามร้อยยี่สิบหกล้าน damage ไปหนึ่งดอกโบแล้วเขาตายไม่เรียบร้อยโบจากนั้นก็โกเคสึผมก็ ulti เข้าไปโอ้โหกูจะพากเร็วทำไมเนี่ยโอเคโอ้โหดาบผมเข้าไปรูนอะไรไม่รู้ชื่อคมแฝกเออนั่นแหละจากนั้นก็ซุยริวผมก็ขึ้นเตะ อ๋อผมไม่ได้เอาดาร์กชายใส่เหรอว่าทำไมทีมผมมันดูบางๆ <laughs> แล้วก็โกเคสึเขาก็เตะมา แล้วก็แฟนผมก็ไล่โจมตีไปที่ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ใส่ดาร์กชายผมว่าทำไมทีมผมมันดูบางๆนะครับผมอ่ะเข้าสู่ turn ที่สองเป็นที่เรียบร้อยฝั่งตรงข้ามยังเหลือแต่ว่า speed แต่แฟดผมเปิดไปก่อนหนึ่งครั้งร้อยสามล้าน damage นะครับผมฝั่งตรงข้ามยังไม่มีใครตายเลยนะครับนอกจากโบลอที่ตายไปเมื่อ turn ที่แล้วแต่แฟดผมตายไปเรียบร้อยโอเคนะครับผมผมน่าจะรู้ผลแล้วว่าผมแพ้นะครับ <laughs> เออ เดี๋ยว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 ทำไมของผมเป็นซุยริววะแป๊บนึงนะ อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกจานนึง เย้ทำไมทีผมเป็นซุยริววะ งง อืม เออเป็นซุยริวเฉย มามามาเอาคนนี้มาว่าคนนี้มันไม่มีคอ มันไม่เขาไม่ใช่คอโบลอสแต่ตัวละครเขาดีอ่ะเออเขามีเฮลไฟเฟรมไอช่วยลด damage ด้วยนะครับผมมารอบนี้ผมใส่ดาร์กชายมาแล้ว รอบนี้ผมใส่ดาร์กชายมาแล้วแฟนผมเปิดไปก่อนปึ๊บหกสิบเอ็ดล้าน damage แล้วก็แฟนเขาก็เปิดมาต่อ ปึ๊บ แล้วก็แฟนเขาก็เปิดมาต่อว่าแฟนเขาไวกว่าผมเขาน่าจะเล่นแฟนสาย speed แน่นอนเลยผมว่า จากนั้นก็แฟนเขาก็ไล่โจมตีมาอีกหนึ่งครั้ง อือหือ แล้วก็แฟนผมก็ไปโจมตีปึ๊บ โอ้แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ดาร์กชายก็เซ็งเลย <laughs> เออเพิ่งสังเกตว่าไม่ได้ใส่ดาร์กชายนะก็งงว่าซุยริวมันได้เตะได้ไงวะซุยริวผมมาจากไหนผมก็งงอยู่นะครับเออเมื่อกี้ เออลืมดูทีมก่อนเล่นเลยอ่ะโซนิกผมเปิดไปแล้วนะครับผมจากนั้นก็แฟนผมก็ไล่โจมตีจากผล passive ของคิงต่อแต่ฝั่งตรงข้ามเสียเปรียบผมนิดหน่อยเพราะว่าเขาใช้คอเกริวนะครับผมจากนั้นก็แฟนเขาก็ไล่โจมตีมาแต่ไม่แน่แฟนเขาอาจจะแบกได้ก็ได้พลังเขาเยอะกว่าผมนิดนึงคิงผมเข้าไป heal นะครับผม แล้วก็ buff กระหน่ำสีแดงให้กับเพื่อนจากนั้นก็แฟนเขาก็ไล่โจมตีมาอืม จากนั้นก็ตาของแฟนผม ulti นะครับผมเข้าไป ulti ก่อนเลยแต่แถวหน้าเขาติดโล่หมดปึ๊บแถวหลังติดโล่ไหมแถวหลังยังไม่ติดโล่นะครับผมเขาลวงโล่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสามตัวหน้าจากนั้นก็แฟนเขาก็ไล่โจมตีมาหนึ่งร้อยล้าน damage นะครับผมจากนั้นก็ Hellfire Flame เขาก็ปุ๊บตีธรรมดามาเพราะลูกไฟไม่พอเล่นนะครับผมจากนั้นก็แฟนผมก็ไล่โจมตีไปเนื่องจากฝั่งตรงข้ามขยับตัว โอเคฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ตายนะครับผมถือว่าคอกิริก็หนาอยู่นะหนาอยู่นะเพราะว่าผมไม่มีเมสกาในการลบโล่ไงเออนั่นแหละแต่ก็ลบได้อยู่ถ้าโบลอนได้ยิง ulti นะครับผมแฟนเขาไล่โจมตีมาเจ็ดสิบเจ็ดล้าน damage แล้วก็โกแค่สื่อผมก็เหยียบพื้นแล้วก็โยนหินเข้าไปหกสิบห้าล้าน damage นะครับผมกิริวกระชุกเขาตายไม่แล้วก็ลบโล่ไปหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็แฟนเขาก็ไล่โจมตีมา แล้วก็ซุยริวเขาก็ตีธรรมดามานะครับผมเพราะลูกไฟไม่มีนะครับผมจากนั้นก็แฟดผมก็ไล่โจมตีอีกนะครับผมโอ้โห meta นี้แฟดไล่โจมตีกันยับยับนะครับผมจากนั้นก็แถวหน้าเขาตายไม่เรียบร้อยคิงเขาก็มา heal แล้วก็มา buff นะครับผม ปึ๊บยื้อเวลาชีวิตนะครับผมจากนั้นก็แฟดผมก็ไล่โจมตีไปเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเขาขยับตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดาบ rune ดาบผมเข้าไปนะครับผมไม่เข้าเลยนะเออเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหลือน้อยนะครับจากนั้นนักชายผมเข้าไปปั่นหนึ่งครั้งปื๊บยี่สิบเก้าล้าน damage นะครับผมเข้าสู่ turn ที่สองเป็นที่เรียบร้อยแฟดผมเข้าไปเปิดก่อนเพราะว่าผมอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับผมป๊าบเข้าไปหนึ่งทีจากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีมาต่อนะครับผมเนื่องจากเขาพาสสองเหมือนกัน ปื้อฝั่งผมยังไม่ตายสักตัวนะครับผมรอบนี้แล้วก็แฟดเขาก็โจมตีมาอีกหนึ่งครั้ง <coughs> ตัวนี้ผมตายไม่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จากนั้นแฟดเขาก็โจมตีมาอีกหนึ่งรอบปุ๊บปั๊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 บ โอ้โหแฟดผมติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นแฟดผมก็ไล่โจมตีไป ปึ๊บยี่สิบห้าล้าน damage จากนั้นก็แฟดเขาก็ไล่โจมตีมาโอ้แฟดไล่โจมตีอย่างเดียวเลยสิบล้าน damage นะครับผมจากนั้นก็แฟดผมก็ออก ulti ไป ปุ๊บปั๊บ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  ยังไม่ตายนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะโอ้โหหนาเหลือเกินจากนั้นก็ไล่โจมตีจากผล passive ของคิงต่อ แฟดเขาไล่โจมตีมาโอ้โห มีแต่แฟดนั่นนะช่วงเนี้ยเออก็คือแฟดมันเป็นตัว damage หลักแล้วอะสนามแรงบิดมาไม่เข้านะครับเพราะว่าติดโล่นะจากนั้นแฟดเขาก็ไล่โจมตีมาก็คือแบบแฟดมันเป็นตัว damage หลักแล้วครับผมใน meta เนี่ยเขาก็เลยแบบต้องนิยมปั้นแฟดให้มันสุดๆนะครับผมก็แบบเก่งๆไปเลยอะปั้นแฟดให้เก่งไปเลยนะครับผมว่าแฟดมันเป็นตัว damage ตัวเดียวแล้วตอนนี้นะครับถ้าใครมีเจนอสก็เป็นเจนอสอีกตัวหนึ่งนะสำหรับ meta ณตอนนี้นะอืมเพราะว่าเด็กมันยังไม่เข้าไงเออเจนอสมันก็ยังเล่นได้อยู่แต่ถ้าเด็กเข้ามาปุ๊บก็เจนอสก็เล่นไม่ได้ละนะครับนะมาล่ากันต่อแฟดเขาไล่โจมตีมานะครับผม จากนั้นก็โกเคสึผมเข้าไปเตะ เข้าไปย่ำพื้นแล้วก็ปื๊บโยนไปแฟดเขาตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมตรงข้ามไม่เหลือตัว damage แล้วนะจากนั้นก็คิงเขาก็เข้ามายื้อเวลาชีวิตให้กับเฮลไฟเฟรมนะครับผม จากนั้นก็แฟดผมก็เข้าไป ulti ปั๊บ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 ปึ๊บปั๊บไล่ ulti ไปแปดสิบล้าน damage ฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ตายนะครับผมคิงเขาหนาจริงๆเลยยี่สิบเอ็ดล้าน damage จากนั้นก็เข้าสู่ turn ที่สามนะครับผมแฟดผมเปิดไปก่อนเรามีจะตายเลยหรือเปล่าปิดเกมเลยหรือเปล่ายังไม่ปิดเกมนะครับผมคิงเหลือโล่แล้วก็ rune ดาบผมปักเข้าไปจากนั้นก็แฟดผมก็ไล่โจมตีติดโล่ไปนะครับผม ก็น่าจะชนะแล้วนะครับผมเออก็น่าจะรู้ผลละโอเคแฟดผมไล่โจมตีอีกครั้ง ปึ๊บ โอเคยังติดโล่อยู่โอเคผมกดข้ามเลยเพราะมันชนะอยู่แล้วมันเหลือคิงตัวเดียวคิงตัวเดียวไม่สามารถพาทีมชนะได้แน่นอนนะครับผมแฟดผมก็ทำ damage ไปทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ทีมนี้ที่เขาแพ้ผมก็เขาน่าจะเสียเปรียบผมด้วยแหละนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้คอโบลอสนะเขาใช้คอเกริวนะครับผมซึ่ง หลังๆมา meta เกริวมันเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโดนลบโลออกนะครับผมเออนะก็นะครับผมก็แฟดก็ผมว่าสุดได้ประมาณนี้นะณตอนนี้นะครับผมซึ่งความจริงมันก็ยังปั้นไปได้ต่อแหละถ้าผมปั้นต่อนะก็คือเนี่ยกราฟดาวผมเนี่ยตอนนี้มันห้าดาวไงมันจะไม่หกดาวไงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะทำมันหกดาวหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่ผมถามท่านผู้ชมไปอะว่าผมควรใส่เซตพลังไฟหรือว่าเซตจักรกลเนี่ยก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใส่เซตแฟดเนี่ยระหว่างแฟดใส่เซตจักรกลกับเซตพลังไฟเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันก็ทุกคนที่รู้มีข้อมูลก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าว่าถ้าเซตจักรกลมันดีกว่าผมก็จะเปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้าเซตแฟดมันดีกว่าผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายใครที่มีแฟดก็ปั้นแฟดให้สุดๆนะครับผมจะได้เป็นตัวแบกทีมได้นะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ตัว damage เหลือแค่ตัวเดียวแล้วถ้าไม่รวมเจนอสนะครับผมเพราะว่าผมเดาว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยข้ามเจนอสแน่นอนนะครับผมก็ไปยัดแฟดให้สุดเลยนะครับผมว่าใน meta น่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการปั้นตัวละครใหม่นะครับผมโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม